เล่นยังไงให้บวกเกมละ100ทั้งที่แต้มโคตรเยอะ อันนี้ก็เป็นเกมที่ผมเล่นแล้วแต้มบวกเยอะที่สุดทั้งที่ไม่ได้ใช้บัตรคูณ2นะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมจะมาบอกเทคนิคพร้อมกับผมจะเอามาให้ดูด้วยนะว่าเกมนี้เนี่ยผมเล่นยังไงนะ ลงมาแล้วผมก็เจอคนเลยนะครับ ผมก็เลยยิงไป down ไปนะ แล้วก็ทีมผมก็ down ไปนะสำหรับลูก clan ผม พอผมเริ่มฟาร์มได้เนี่ยในบราซิเลียเนี่ยเหมือนจะเดือดกันมากเลยนะ แล้วก็เหลือผมคนเดียวนะครับ ข้างหน้านี้ก็มีคนนะ ผมก็เลยลากไปได้เพิ่มมาอีก kill หนึ่งนะครับ ซึ่งซ้ายมือก็จะยิงผมอีก แล้วเหมือนตะกี้เนี่ยมันจะมีคนพันยาอยู่ข้างบนนะ อันนี้ผมก็เลยขึ้นไปเล่นกับมันเลยนะครับ แต่ผมดันเห็นมีตัวอยู่บ้านแม่มดตัวหนึ่งเห็นไหม ผมก็เลยลากไปก่อนนะครับ คือผมยิงหมดไม่สนลูกใครเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนบอทตัวไหนไอ้นี่คนแน่นอน อ่ะ แล้วผมเจอคนนะครับ เหมือนจะอยู่ข้างบนนะ อันนี้ผมก็ยัดไปนะ แล้วก็ผมเห็นว่าเขาใช้ปืนลูดนะ ผมก็เลยดันดูไปเลยนะครับ เพราะว่าผมมีไอ้ตัวนี้นั่นเอง แล้วผมลากไปได้มาอีก kill หนึ่งนะ ซึ่งต้นเกมเนี่ยผมได้มาแล้ว4 kill นะครับ ข้อดีของการที่ลูก clan เรา down มันก็มีข้อดีนะ ข้อดีก็คือถ้าเราชุบเพื่อนเยอะๆ แต้มเราก็จะบวกเยอะนะครับ อันนี้ผมก็เจอคนนะ แต่เขาตั้งเหมือนเขากลัวผมมากเลยนะ ผมก็ลงไปชุบนะครับ และทุกคนนับให้หน่อยนะว่าลูก clan ผมเนี่ย down ไปกี่ครั้งนะครับสำหรับเกมนี้นะ ผมบอกเลยว่าผมชุบตาแตกเหงื่อแตกเหรียญแตกหมดอะ โอเคครับผมนะ แล้วก็ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่าผมมี skill เจาะ ice wall อยู่ ผมก็เลยเจาะเข้าไปเลยนะครับ แล้วผมก็ซ้ำไป1ตัวนะ และเล็ง1ตัวผมก็จัดไปอีก1ทีนะครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ได้มาอีก2 kill นะ หมดตี้ไปอีกแล้วนะครับ ซึ่งข้อดีของการที่เรากดมากับคนที่เล่นยังไม่ค่อยเป็นหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยได้แต้มการ support เยอะมากนะทุกคนนะ ใครที่อยากแต้มเยอะๆก็ลองกดกับเพื่อนๆที่เพิ่งหัดเล่นก็ได้นะ อันนี้ down ไปอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนับนะว่าพี่สาวผมเนี่ย down ไปกี่ครั้งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะวิ่งไปชุบแต่โดนซ้ำไปเรียบร้อยนะครับ ผมก็ต้องชุบตู้เหมือนเดิมนะครับ พอผมชุบขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ผมก็เห็นจุดขึ้นว่าคนที่ยิงเพื่อนผมพี่ผมเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าผมนะ แล้วผมก็จับปืนใหม่มาลากใส่มันเลยนะครับ เจ็บมากนะ ซึ่งปืนที่ผมแนะนำก็คือปืนตามนี้เลยนะ ถ้าใครอยากแต้มบวกเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นระเบิดได้ทุกปืนเลยนะ เห็นไหม แล้วก็แตกไปเก็บไปหมดตี้ ตอนนี้ผมได้มา7 kill เลยนะครับ แล้วก็อีก trick นึงเนี่ยก็คือว่าผมมองว่าการกดคู่เนี่ยจะแต้มบวกเยอะที่สุดเลยนะ การกดคู่นะทุกคนนะ แล้วเหมือนว่าตีนจะขึ้นฝั่งพี่ผมนะครับ ผมก็เลยจัดไป จัดมาแล้ว8 kill นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากแต้มบวกเยอะๆเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเราต้องเล่นแนวบู๊แนวดุแนวดัน และก็พยายามเก็บแชมป์ให้ได้ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยผมทำได้หมดเลยนะทำยังไงเดี๋ยวเราไปรอชมกันนะ อันนี้เหมือนว่าลูก clan ผมจะเจอคนนะครับ แล้วก็เล่นอยู่นะ ยิง down หนึ่งไปแล้วนะครับ แต่โดนสวนมาแตกเลยนะครับ ซึ่งตี้นี้เนี่ยมองว่าเล่นเป็นมากนะ และผมเป็นตัวพระเอกนะครับ หรือว่าตัวปิดฉากนั่นเอง แล้วก็ผมก็ชุบขึ้นมาอีกแล้ว หลายๆ คนถามว่าการชุบเยอะๆเนี่ยมันมีข้อดีอะไรไหมผมบอกเลยมีนะทำให้เราได้คะแนน support นะ เหมือนด้านหน้านี้ผมจะเจอคนนะครับ ผมก็ลากไปนะ และเหมือนตี้นี้จะเล่นเป็นนะครับ down ไปหนึ่งนะครับ มันชุบตัวเองขึ้นมานะ ผมก็เลยต้องรีบซ้ำไปก่อนนะครับ โอ้โหแล้วมันชุบมาได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะผม skill play มีแน่นอน ตอนนี้ผมจัดมาแล้ว 10 kill เห็นไหมทุกคน ผมรับประกันว่าบวกเยอะแน่นอนแล้ว แต่เรายังหยุดล่าไม่ได้ครับ เพราะว่ายิ่ง kill เยอะยิ่งบวกเยอะนะ แล้วมันจะมีตัวขับรถมา ผมก็สอยร่วงคารถไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ 11 kill นะ แค่เมืองเดียวทำให้ผมได้ 10 kill นะ ผมก็เลยทำการพาพี่สาวผมไปเมืองอื่นต่อนะ ซึ่งเขากอดผมด้วยทุกคนคิดเอาละกันว่ามันอบอุ่นขนาดไหนนะ และไปเรื่อยๆครับ แล้วตอนนี้เนี่ยมันจะไม่เจอคนเลยนะ ผมก็เลยทำการแคมป์เพราะว่าวงบีบแล้วเป็นที่โล่งทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าเราไม่แคมป์รอคนเนี่ยยังไงเราก็เป็นตัวฟรีนะครับ การแคมป์ของผมเนี่ยไม่ใช่เพื่อหนีคนหรือว่าหลบคนนะ แต่เป็นการดักคนนะครับ แล้วเหมือนว่าผมวิ่งมาแล้วเหมือนจะเจอแล้วนะครับ ผมก็เลยเล่นเลยนะครับ ซึ่งพี่สาวผม down ไปอีกแล้วนะ ซึ่งผมต้องแบกให้ได้นะครับ และ down ไปอีกหนึ่งครับ เหลืออีกตัวเดียวนะ และลากไปไม่โดนครับซองควงยัดมาครับ ซึ่งผมแต่งตัวเป็นวาสนา มันก็เลยจะดูตึงๆหนาๆหน่อยนะ เรียบร้อยครับ โอ้โห ได้มาแล้ว 13 kill นะ เหลือแค่ 4 ตัวสุดท้ายนะครับ เรามาดูกันว่าเกมนี้ผมจะเก็บแชมป์แน่นอนไหม skill ที่ผมเอามาเนี่ยจะเป็น skill เพิ่มเกราะนะเพื่อนๆนะ หรือว่า skill ที่พี่วาสนาใช้เลยนะครับ เพราะว่าผมมีพิศนาเป็นไอดอลอีกคนนึงเลยนะ เอาแล้วครับ ตอนนี้ก็เดินเรื่อยๆนะ เพราะผมเห็นเขาแล้วนะ ผมใช้ปืนไฟไปยังไงเขาก็ต้องออกมาจาก ice wall อยู่แล้ว ไม่งั้นเขาจะโดนจนหลับคา ice wall แน่นอนนะ โอเคครับ พอเขาออกมาอย่างนี้เราก็ยิงได้นะ พอผมยิงไป ยิงไปเรื่อยๆ ก็จะแตก แต่ไม่แตก ผมก็เลยกดปืนไฟไปอีกทีครับ แต่ดันว่าวเฉยเลยนะ ผมก็เลยตั้ง ice wall กันมาก่อน ผมก็เลยกลับมาใช้สติด้วยการเล่นดันดีกว่านะ พอผมคิดว่าผมจะดันนะครับ มันก็ออกมาให้ผมลากเลยนะ ก็เรียบร้อยนะครับ down ไปหนึ่งนะครับ แสดงว่าเหลือเพื่อนมันตัวเดียวนะ เพราะฉะนั้น 2-1 เป็นเรื่องที่พื้นฐานกันมากนะครับ แนะนำการเล่นก็คือพยายามเล่นใกล้ๆกันไว้นะครับ ถ้าศัตรูเหลือตัวเดียวแล้วเราเหลือเป็นตี้หรือว่าเหลือ 2 คนนะ อันนี้เราก็จะดันไปพร้อมกันนะ ผมโยนปืนไฟไปโดนไป 30 นะครับ ซึ่งเกมนี้ผมได้มา 14 kill แล้ว เรามาดูว่า win สุดท้ายผมก็จะทำการปล่อยให้ตัวเต็งตัวตึง ตัวเพิ่มแต้มของผมได้ kill ไปนะ ผมก็จะไม่เล่นนะอ่ะผมก็จะไฮไลท์ไปเลยอะแล้วก็โดนลูกพี่ผมใส่ให้นะครับ เกมนี้ผมก็เลยเก็บแชมป์ไปนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นบวกเยอะๆ แบบเกมละ100แต้มนะ จัดไปครับ